แต่งตนแต่งตัวเร็วๆนั่งเร็วๆ โอ้ยยังไม่หันนะสมาชิกว่าแต่ทั้งคุณวะขอให้โชคดีสังกะลีซี8ราคาสร้าง ไม่ปรากฏ แล้วแต่เธอสิไปนะครับ3 2 ไป งานขาดีสปีดก็ดีมากมาก เขาคือสังกะลีซี8นักสู้แห่งอำเภอเขมราช ปัดโท ลำตัวจังเป็นจังเด้อครับนี่
มาแล้วสิกินไก่เขาเอาอันไปเรียนน้ำอาจารย์บาทอาจารย์บาทเอามาไว้
โอ้ย
จัดมาเลยรถจัดมาแต่วัด
คุณจะทำได้ไหมมาหันนี่ขึ้นสูงๆนะครับประพันธ์
เอาไก่
แต่งตนแต่งตัวเด้ออาจารย์สร้างนะครับเร็วๆครับ แต่งตนแต่งตัวเร็วๆนั่งเร็วๆ
ไปถามอยู่นะจะว่า วัด
โอ้ยยังไม่หันนะสมาชิกว่าแต่ทั้งคุณวะ โอ้ยเห็น180เพิ่นหาเกิดเลยนะ
วางอยู่ได้
ควนโค้งนะครับท่านอยู่ในคุมควนเบามากๆเสียนอย่างจัดแถว180หาเกิดไปพ่อก็แล้วกันนะครับท่าน ครับ ซุดตำซึมนะครับ อาการนี้จังหวะนี้ออก200เป็นว่าเล่นนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนอาการ
อยู่เด้ไป อยู่เด้
นิ่งอยู่
นิ่งแน่ก็ลงมาแน่
นิ่งอยู่นิ่งอยู่
ไปสอบหนึ่ง
ทำเวลาลงมาเรื่อยๆระยะ80องศาจากท้องฟ้านะครับผมเห็นชัดเจนทุกท่านทุกคนนะครับ
ตัวนึงหันอ้างน้ำกลนผู้มา เงินคู่
ทำเวลาลงมาเรื่อยๆนะครับ120ผ่านไป โอ้ย80สบายครับอาจารย์190นั่นโจ๊กโลด200นี่สั้นเชื่อมนะครับ เบา เบาดี สูสีแต่ว่าไฟเริ่ม เสียองค์ะนะครับ บ่ถึง2นะครับขันแบบนี้ เปลี่ยนอาการ ดูช่วงล่างนะครับ ชัดเจน หัวฝาตัวเนาะ เรดาร์ชัดเจนนะครับท่านเหนือปลายไม้นะครับ ทำเวลาลงมาเรื่อยๆลดระดับจังหวะสุดท้าย เลขที่ออก183 วินาที